อยู่ที่โอ๊ต ข้าโอ๊ตช่องมาตัดยามาอิสราเอลชุบมาสายอิสราเอลลองส่องจังหวะนี้ดูยาวเรียบร้อยเลยครับโอ้โห จังหวะแรกของเกมนะอิสราเอลชัยสุวรรณ ลุกครับอิสราเอลชุบมาสายอิสราเอลลองส่องจังหวะนี้ดูยาวเรียบร้อยเลยครับ โอ้โห จังหวะแรกของเกมนะอิสราเอลที่หนึ่งหรือเปล่า โอ้โห ได้ ออกแล้วแล้วก็ไปกดสกอร์เองเฮ้ยเก้าเก้าเฮ้ยมีโกงกันวะ พี่พัฒพงษ์แก ไม่ทัน ถึงแล้วอะไรอิสราเอลดึงลองซองเรียบร้อย ถึงแล้ว อะไรอิสราเอล ดึงลองซองเรียบร้อย โอ้โห หักเข้าขวาอิสราเอลอะ ดู จุกกันมาป่าตุ้งทางขวาสุอิสราเอลตั้งป้อมแล้วก็ยิงใส่ก่อย โอ้โห ป้อมแล้วก็ ยิงใส่ก่อย โอ้โห ลูกมันหนักมากนะใส่แบบหนักหนักสุดๆอ่ะ โอ้โหเข้าเฉยเลย